โอเคนะผมก็ต้องขอสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมกันอีกแล้วผมวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด mod ที่ทุกคนถามหากันหมดเลยแล้วผมก็ได้สุดก็มีเวลาอัดสักที นะครับผมซึ่งมันเป็น mod ไอตัวนี้ นะตัวที่ทุกคนมีบอกว่ามีปัญหาใช่ไหม เนี่ยสอนโหลดที่ไม่ใช่ทำให้เราโง่ๆแบบนี้เห็นไหมแล้วก็มีคนบอกว่าสอนโหลดไหนครับอันนี้เมื่อตอนสัปดาห์ที่แล้ว นะครับผมเสาร์ที่แล้วก็ <laughs> นะ เดี๋ยวสอนโหลดแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผม ขั้นตอนแรกคุณต้องมี Minecraft ไม่ว่าจะแท้หรือเถื่อนหรือสุดจะได้หมดเพราะผมเคยโหลดไว้แล้วก็เข้าที่ Minecraft นะ เข้า <coughs> แล้วก็เลือกเวอร์ชันที่เราต้องการดาวน์โหลดก็คือต้องดูด้วยนะ ตัว mod ที่เราจะใช้ก็คือ mod ของไอ้ตัวนี้นะเผื่อทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมจะแก้ลิงก์ที่หลังให้ด้วย แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดใครหาไม่เจอสามารถ search ตามนี้ได้เลยนะเนี่ย ไอ้ตัวนี้ได้นะเผื่อใครหาไม่เจอ ตัวเดียวกันนะแล้วก็ดูด้วยนะผมว่าตัวที่เราจะดาวน์โหลดนี้เป็นตัวเวอร์ชันอะไร เช่นผมเป็นเวอร์ชัน 1.6.4 นะ ก็ให้เข้ามาที่ตัวเกม 1.6.4 ก่อน ประมาณนี้นะ ให้ผมเข้าไว้แล้ว ตอนแรกทุกคนอ่ะที่จะเข้ามาก็ต้องมาตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้แล้วก็เพิ่ม new นะตรงนี้ปกติทุกคนจะไม่มีนะไอ้ตัวที่มันจะมีเขียนอยู่ข้างล่าง ที่มันจะเขียนเลยนะตรงนี้ข้างล่างนี้คือทุกคนต้องเข้าเกมไปก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมเวอร์ชันหนึ่งก็อย่างเช่นเข้าเวอร์ชันนี้ไปพอเข้าเสร็จปุ๊บ เข้าเสร็จเข้าไปแบบหน้าที่มันเป็นแบบเริ่มเกมพวกนี้แบบสร้างโลกสร้างเบอร์พวกนี้ก็เสร็จแล้วก็กดออกมา แล้วก็ให้เข้ามาไปที่ ตรงนี้ลิงก์นี้ สามารถไปดูวิธีดาวน์โหลดได้หมดเลยนะมาเปิดขอไปเลยอยู่ที่เลย นี่นะเดี๋ยวหาตัวนี้ เดี๋ยวผมก็ทิ้งให้เหมือนกัน แล้วก็มาเข้าตรงนี้ที่เราโหลดไว้คือเวอร์ชัน1.4.4 เห็นไหม เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดนะ แล้วก็กดแตกไฟล์พวกนี้ไป ถ้าไม่เข้าใจลองสามารถไปดูวิธี สามารถพิมพ์ว่าวิธีดาวน์โหลด mod พวกนี้มีคลิปสอนอยู่ สามารถไปดูได้ครับ ผมพูดเร็วไปก็ต้องขอโทษด้วยนะจากคลิป <coughs> ทีนี้ผมว่าเราทำทุกอย่างตามขั้นตอนเขาเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ ก็เหลือเส้นต้องการแล้วมันจะเด้งมาตรงนี้ ใช่ไหม ทีนี้ผมจะไว้หน้าจอในเดสก์ท็อปก็คือตัวนี้นะ โอเคนะทุกคนนะ ก็เสร็จแล้วก็ปิดไปเลยก็ได้ มันไม่ได้ปัญหาอะไรแล้ว ก็ปิดไปซะนะ แล้วก็ตอนต่อไปก็เรากด Windows บวกปุ่มตัว R ก็ลงเข้าปกติแหละทั่วไปเลยนะ ลองไปหาที่ดูว่าแล้วก็ไปที่ mod นี้แล้วเราก็ดึงไอ้ mod ที่โหลดแล้วดึงแล้วก็วางไว้ปุ๊บเสร็จ ปุ๊บก็เข้าที่ Minecraft ได้ นะ เข้าไปเลยปุ๊บ ทีนี้รอให้มันอ่านข้อมูลแป๊บนึงครับผมเพราะผมไม่ได้เข้าเกม Minecraft นานแล้ว มันน่าจะมีปัญหาวะเนี่ยเราโหลดแป๊บนึงนะผม โหมันน่าจะแป๊บนึงอ่ะดูเด็กอันนี้แหละ สภาพเนี่ย คลิปนี้น่าจะไม่เกิน10 นาทีพอนะ ส่วนถ้าทุกคนถามว่าผมหายไปไหนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม ไม่ได้หายไปไหนไอคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อมาแต่นิดเดียวก็แบบเรียวๆไปเลยนะ เดี๋ยวปิดก่อนแล้วนี่ก็เป็นแบบนี้ก็มา จะหาเล่นรอนะคือต้องรอตัวนี้ปิดก่อน คือให้ดูเลยแบบไม่ต้องตัดเลยถ้าเกิดใครอันนี้ก็สามารถกดข้ามไปเลยก็ได้นะแบบกดรัวๆหรือไม่ก็ <coughs> หรือไม่ก็รอก็ได้ เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้เล่นหน่อยละกัน <laughs> ขอเล่นใหม่ขอเล่นใหม่ตรงนี้ ใจตรงนี้ขอเล่นใหม่ โอเคมันจะเด้งมาหน้านี้พอผมไม่รู้เป็นไม่รู้ก็เป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมจะเด้งมาหน้านี้เลย แต่ตัวสีแดงเมื่อก่อนไม่เป็นนะถ้าจำไม่ผิด จะเป็นรูปเหมือนแบบไอ้เพาะดินต่างอะไรอย่างนี้ <coughs> ส่วนนี้ก็ตั้งไว้แล้วนี่คือลิงก์ทั้งหมด ส่วนตัวภาษาอังกฤษผมก็ทิ้งไว้แล้วแต่คนหาไม่เจอ พิมพ์ไม่ถูกนะครับผม นะ เดี๋ยวละรอตรงนี้โหลดเสร็จก็คืออย่าไปกดอะไรก็มั่วนะแต่นี่คือห้ามไปอย่าไปกดเลยมั่ว เผื่อ คอมพิวเตอร์อาจจะค้างอะไรอย่างนี้ ครับสร้างดูหน่อยอ่ะ เสร็จ ง่ายๆวิธีลงมอด มันขึ้นอะไรไม่รู้กดไปก่อน <laughs> มันไม่ได้ลงนานแล้วก็อย่างนี้แหละ มันถึงหน้านี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความหมกคุณว่าคุณจะรับไหวหรือเปล่าความช้าความเร็วบางทีมอดตัวนี้ถ้าจำผิดยังบั๊กอยู่บางตัวนะ บางส่วน นะครับผม ส่วนถ้าจำไม่ผิดคาถาระเบิดกับคาถาหยุดเวลานี่เดี๋ยว รู้แบบไม่ได้เข้าหานะ เพราะว่าคือเราก็ติดไปเลยเนาะ เนี่ยมอดขึ้นละแค่นี้เอง เดี๋ยวลองหาก่อน คาถา มาใส่เท้าด้วยนี่ ไม่ชินเลยไม่ได้ไหน ถ้าจะไม่ติดไอ้แบบนี้ตัดมอนสเตอร์ทั้งหมดที่รอบ เเนี่ยจะพาเวทระเบิดเนี่ยเนี่ย เราต้องชาร์จสักแป๊บนึง ให้มันแสงสีขาวที่เต็มอ่ะ ไปแล้วเฟรมเด็ดไปแล้ว เนี่ยกระทายอยู่เวลาเนี่ยเห็นไหม หยุดมอนเตอร์ให้มันขยับ เห็นไหมแล้วก็จะผลักออกไปเลยแล้วถ้าเปลี่ยนหมดแล้วกดที่แล้วกดขึ้นไป กดที่ ปุ่มอะไรวะลืมแล้วไม่ หาก่อนหา ไม่ลืมแล้วอ่ะ ตอนนั้นเราทำได้อยู่ กด ชิป อ๋อกดชิปแล้วคลิกขวาเนี่ยเห็นไหม เท่ก็เท่ เริ่มเด็กกันต่อไปแล้ว เวทเดิมเป็นอันนี้เอาของ นี่อะไรวะ อ๋อนี่ไง ที่หมดไปจุดเดียวกันที่ ก็เท่อะเรียนกูไปแล้ววิธีครับก็ไม่รู้นะ ก็หาอะไรไปจบแล้วทีนี้ก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย สั้นๆจบ